แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบนะคะ ใครชอบกิน มาบ้านยายจำลองนะคะ แอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบแล้วก็ส้ม โชกุน ส้มโชกุน วันนี้โชกุน โชกุนหวานหวาน หวานเจี๊ยบเลย อร่อยมาก นี่ก็เห็ด หอมแดงกระเทียม พริกหยวกพริกยำ เด้อพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์ยายจำลองก็ได้ ส่องไฟหาเอาปัญหาเห็ดละโงก <laughs> หาเอาพี่น้องหาเอา เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน พริกขี้หนูสด ถุงละโล ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้สิออกขายแล้วจ้า เพิ่นน่ะถ่ายท่งไฮ่ท่งนา เพิ่นก็ได้เป็นแสนเป็นล้านวิว เฮานะถ่ายรถผักก็สิบ่ได้คือกันบ่พี่น้อง แสนวิวล้านวิวน่ะสิบ่ได้คือกันบ่ มาซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นถ่ายท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นก็ยังได้แสนวิวล้านวิว ยายจำลองก็ถ่ายนำรถผักรถมีล่ะพี่น้อง ให้ได้แน่ มากดให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ยายจำลองแน่ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ผักก็งามงาม รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้านะคะ ตี 5 ครึ่งก็ออกจากบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดเวลาก็ตื่น ฮอดเวลานอนก็ฟ้าวนอน ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ของสวยๆ ทั้งนั้นเลย แน่นรถเอียดรถเอียดเลย เอาไปหน่อยก็บ่พอขายพี่น้อง ลูกค้าก็ว่ามีเท่านี้เหรอ อัดซะเต็มที่เลย จัดให้เลย ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่